การเดินทางช่วงนี้ไม่ได้มีความสบายใจเท่าไหร่นัก เพราะมีรอยเท้าช้างทั้งโขลงนำหน้าตลอด ซึ่งมันก็เป็นโขลงเดียวกับที่บุกไปสู้กันมาหยกๆนั่นเอง นึกถึงช้างที่บาดเจ็บไปหลายตัว รอยเลือดที่เห็นกระเซ็นอยู่ตามใบไม้ เหมือนจะเป็นประจักษ์พยานได้อย่างดี ช้างบาดเจ็บอาฆาตพยาบาทแค่ไหนก็รู้กันอยู่ ดังนั้นแต่ละก้าวที่เดินย่ำไปในป่ารก จึงไม่มีใครแน่ใจได้ว่าไอ้เจ้าของรอยเลือดนั่น มันจะมาดักรอเล่นงานอยู่ การเดินทางผ่านป่าทึบด้วยความเคร่งเครียด ระแวดระวังทุกฝีก้าว เป็นไปจนเย็นย่ำ โดยไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแต่อย่างใด ร่องรอยของช้างโขลงนั้นมาแยกห่างออกไปในช่วงที่ป่าเริ่มโปร่งตรงช่องเขาลูกหนึ่ง ทางซ้ายมือมีที่ลุ่ม พรานแพรบอกว่าน่าจะเป็นหนอง ช้างกับน้ำเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ดังนั้นหนองน้ำแห่งนี้ จึงน่าจะเป็นที่พักอย่างดีของช้างป่าโขลงนั้น เมื่อพ้นจากตรงนั้นมาแล้วทุกคนจึงรู้สึกว่าการเดินทางต่อมาค่อยสบายใจขึ้น อำพลคอยสอบถามพรานแพรบ่อยขึ้น ว่าใกล้ถึงจุดหมายปลายทางเข้าไปหรือยัง คำตอบของพรานเท่าที่ว่า น่าจะใกล้เข้าไปมากแล้ว ทำให้หัวหน้าคณะค่อยโล่งใจขึ้นมาบ้าง เมื่อหยุดพักอีกครั้งในตอนบ่ายใกล้เย็น อำพลสอบถามพรานแพรอีก พรานชราจึงบอกไปตามตรง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเย็นนี้เราน่าจะถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงฤาษี ที่พอจะหาข้าวสารมาเพิ่มเติมได้บ้าง หลังจากนั้นเราก็จะมองเห็นเขาหัวกะโหลก ปากทางเข้าหมู่บ้านลำไพลิน แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรเหลืออยู่ หลังจากแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนั้น ช่างมันเถอะ ตอนนี้ขอให้พลานแพนำพวกเราไปให้ถึงเท่านั้นเป็นพอ หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกที เรื่องนี้ก็แล้วแต่โชคชะตา หัวหน้าคณะพูดออกไป โดยไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตใกล้ๆนี้ อย่างไรก็ตาม แม้จะเร่งเดินเพื่อให้ถึงหมู่บ้านที่ว่าเพียงไร แต่ทางในป่าที่ไม่ชัดเจน ก็ไม่สามารถทำเวลาได้ดังที่หวัง ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านมาจนใกล้จะมืด หัวหน้าคณะจึงร้องสั่งให้หยุดพัก แล้วเหตุการณ์ที่หวาดระแวงมาตลอดวันก็เกิดขึ้นจนได้ พรานแพรกับพรานช่วยหาแหล่งน้ำจนพบลำห้วยเล็กๆสายหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจนัก เพราะตลอดแนวลำห้วยสายนี้เต็มไปด้วยขี้ช้าง และรอยมันเดินเหยียบย่ำไว้จนไม่มีที่ว่าง แม้จะไม่อยากพักตรงนี้แต่ดวงอาทิตย์ที่ลับหายไปนานแล้วป่าก็มืดสลัวลงไปจนเกือบมองอะไรไม่เห็น ทำให้ไม่มีทางเลือกอื่น จึงต้องจำใจตั้งแคมป์กันอย่างรีบร้อน คืนนี้เราคงไม่ค่อยได้หลับนอนกันเท่าไหร่นัก เพราะรอยช้างเต็มไปหมดอย่างนี้ มันคงรบกวนเราจนนอนไม่หลับ อำพลบ่นตามความรู้สึกที่เห็นแต่ขี้ช้างเต็มไปหมด ครับ แต่เราจะจุดไฟให้สว่างก็คงพอกันช้างออกไปได้บ้าง พรานช่วยปลอบ พรานช่วยคิดว่ามันจะกลัวไฟหรือ นิยมไม่แน่ใจ ปกติช้างไม่ชอบไฟครับ มันกลัวเหยียบเอาถ่านไฟเข้าไปในซอกนิ้ว ถ้างั้นเราต้องหาฟืนไว้ให้เยอะๆ อำพลสั่ง ครับ ผมให้ไอ้จอเลกับลูกน้องมันหอบฟืนมาไว้กองเบ้อเริ่มแล้ว รับรองจุดทั้งคืนก็ไม่หมด ดีแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว เราจะได้นั่งเฝ้ากัน ใครง่วงก็เข้าไปนอน ใครไม่ง่วงจะนั่งทั้งคืนก็ยังได้ แต่ว่าไอ้จอเลมันไปเจอรอยตีนช้างอะไรก็ไม่รู้ มันว่าใหญ่ยังกับช้างยักษ์แน่ หา มันว่าอะไรนะ ผู้กองแดงหันมาถาม รอยตีนช้างครับ มันว่าใหญ่ยังกับยักษ์ ทำไม มันใหญ่กว่าไอ้ที่เราเจอกันมามากหรือไง ครับ เห็นมันว่าใหญ่กว่ารอยช้างธรรมดาเกือบ3 เท่า แล้วมันมีหลายรอยหรือเปล่า อำพลซัก มันว่ามีรอยเดียวครับ ผมหมายถึงมีตัวเดียว ถ้ามันใหญ่อย่างนั้นจริง แค่ตัวเดียวเราก็แย่แล้ว นิยมทำหน้าเบ้ เอาเถอะ ลูกเกลี้ยงของเรายังอยู่อีกเยอะ มาก็ต้องเจอกัน ไปหุงหาข้าวกินกันดีกว่า ผู้กองแดงตัดบท เพราะเห็นว่าเลยเวลาอาหารค่ำมานานแล้ว อาหารค่ำอย่างง่ายๆ ผ่านไปเมื่อเกือบ3 ทุ่ม อำพลสั่งให้พรานดูแลใส่ฟืนลงไปในกองไฟทั้ง3 กอง โดยกำชับว่าอย่าให้ไฟมอดเด็ดขาด เสร็จแล้วก็มาจัดเวรยาม ตอนนี้เหลือคนน้อย จึงต้องจัดทุกคนให้ช่วยกันอยู่ยามให้หมด โดยผลัดแรกเป็นหน้าที่ของผู้กองแดง พรานช่วย และจอเล ที่ได้ลูกซอง5 นัดของสมชายผู้วายชน มาเป็นอาวุธคู่มือ ใกล้2 ยามแล้ว ป่าทึบที่เป็นเขตหากินของช้างโขลงใหญ่ โดยเฉพาะเจ้ายักษ์ที่จอเลเห็นรอยเท้าของมัน ค่อนข้างเงียบสงัด ผิดกว่าป่าทั่วไป ไม่มีเสียงสัตว์หากินยามค่ำคืน ไม่ว่าเก้ง กวาง หมาใน หรือตัวอะไรที่ใหญ่กว่านี้ ผู้กองแดงนั่งฟังพลานช่วย คุยกับจอเลเป็นภาษากะเหรี่ยง ฟังรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ช้าๆนานๆ ก็ลุกขึ้นเดินส่องไฟไปรอบๆที่พักเสียทีหนึ่ง ป่ามืดที่รายล้อมอยู่โดยรอบ มีแสงตาแดงๆของนกตบยุง สะท้อนตอบมาแดงวาบ นอกจากนี้แล้วก็ไม่มีอะไรอีก ผู้กองหนุ่มส่องไฟไล่ขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่ ไล่ตั้งแต่โคนขึ้นไปจนถึงพุ่มยอด บางครั้งเจอตาของลิงลมที่แดงวาวเหมือนสัตว์ขนาดใหญ่ แต่คนเจนป่าอย่างผู้กองแดงไม่ได้ตกใจอะไรเพราะเห็นมาจนชิน เที่ยงคืนกว่าไปนานแล้วเหตุการณ์ยังเป็นปกติ ไม่มีทีท่าว่าช้างจะเข้ามาใกล้กรายแต่อย่างใด แม้แต่เสียงร้องซึ่งน่าจะมีบ้างก็ไม่ได้ยินเลย ผู้กองแดงอ้าปากหาว และบอกพรานช่วยและจอเลให้เข้านอน ว่าแล้วก็เข้าไปปลุกพรานแพกับลูกหาบกระเรียงอีกคนให้มาอยู่ยามต่อ โดยให้อำพลกับนิยมทำหน้าที่อยู่ยามเป็นคู่สุดท้ายใกล้สว่าง พรานแพตื่นขึ้นมาอยู่ยามแทนแต่เพื่อความมั่นใจจึงขอเอาปืนลูกซอง5 นัดที่จอเลถือมาเป็นอาวุธคู่มือ เพราะปืนลูกกรด.22ในมือไม่มีความหมายอะไรเลยในป่าลึกที่เต็มไปด้วยรอยช้างอย่างนี้ พลานช่วยก็คิดเช่นนั้นจึงยื่นปืนลูกซองเดี่ยวของตัวเองให้ลูกหาบกระเรียงอีกคน เอาไปถือไว้อีกคน มีอะไรจะได้ช่วยพรานแพ ลูกหาบกระเหรี่ยงพอจะฟังภาษาไทยได้รับปืนไปถือไว้ด้วยความดีใจ เสร็จแล้วก็เดินไปเขี่ยฟืนในกองไฟจนลุกโชน ป่าช่วงหลังเที่ยงคืนไม่สงบสงัดเหมือนที่ผ่านมา เพราะมันอึกทึกไปด้วยเสียงช้าง ทั้งเสียงหักโค่นกิ่งไม้และต้นไม้เล็กพวกกอไผ่กระเพาะเต่าร้างและหวายลงมากิน สลับกับเสียงร้องเหมือนรำคาญที่มีคนมาสุมไฟอยู่ในที่ของมัน แต่เสียงร้องนั้นก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะใกล้เข้ามา มันยังคงรักษาระยะห่างประมาณ 300-400 เมตรโดยรอบ แต่เพียงแค่นี้ก็ทำให้พรานแพกับกะเหรี่ยงนุ ต้องผุดลุกผุดนั่งตลอดเวลา เพราะไม่แน่ใจว่าเสียงคำรามเหมือนโกรธจัดของมัน จะเป็นการเรียกพวกพ้องให้เตรียมพร้อมหรือเปล่า จนกระทั่งตี 2ผ่านไปก็ยังไม่มีทีท่าว่ามันจะบุกกันเข้ามาเสียที มันทำท่าเหมือนจะบุกเข้ามานะลุง กะเหรี่ยงนุพูดกับพรานแพด้วยภาษาของมัน ข้าก็สงสัยอยู่ มันร้องเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรสักอย่าง พรานแพตอบตามความรู้สึก ถ้ามันเข้ามาจริงปืนของเราจะสู้มันได้ไหม ไม่ไหวหรอก ถ้าตัวเดียวยิงใกล้ๆก็พอหยุดมันได้บ้าง แต่ถ้าหลายตัวปืนลูกซองก็เอาไม่อยู่ แล้วถ้ามันมาจริง เราจะทำยังไง จะไปทำยังไงก็ยิงไล่ และปลุกพวกนั้นให้ขึ้นมาช่วยสิ มันคงสู้ระเบิดของผู้กองแดงไม่ได้นะ ใช่ แต่ระเบิดมันต้องใช้ขว้างในระยะใกล้ ถ้ามันดาหน้าเข้ามาหลายตัว คนเดียวจะไปขว้างมันไหวหรือ จนใกล้ตี 3แล้วช้างป่าน่าจะหลายโขลง ก็ยังคงส่งเสียงหากิน และร้องคำรามสนั่นป่าอยู่อย่างเดิม มันไม่ได้บุกเข้ามาใกล้กว่านั้น แต่ก็ไม่ยอมออกไปหากินที่อื่น เหมือนรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆเมื่อเห็นว่าใกล้ตี 3พรานแพรก็เดินไปปลุกอำพลกับนิยมให้ขึ้นมาอยู่ยามต่อ มันร้องเสียงดังอย่างนี้มานานหรือยัง อำพลถามเมื่อลุกขึ้นมาเปลี่ยนยาม ครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนได้ละมั้ง เหมือนมันไม่พอใจเราที่มาขวางทางของมันนะ ก็เป็นได้ครับ คุณอย่าประมาทก็แล้วกัน ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็รีบยิงก่อนเลย พรานแพรพูด แล้วเดินเลี่ยงไปเอนหลังนอนที่โคนต้นกระบก อำพลกับนิยมได้นอนมาเต็มอิ่มจึงไม่รู้สึกง่วงอีกต่อไป ทั้งสองพากันเดินสำรวจตรวจตราไปรอบๆที่พัก เห็นได้ว่า คนที่อยู่ยามมาก่อนใช้ฟืนไปมากพอควร เพราะฟืนกองใหญ่ตอนนี้เหลืออยู่ไม่มากนัก อาจจะไม่พอถึงสว่างด้วยซ้ำนิยมแข็งใจเดินออกไปชายป่าเพื่อจะลากฟืนมาเพิ่ม อำพลร้องเตือนว่าอย่าไปไกลเกินแสงไฟ เพราะป่าไม่น่าไว้ใจเลย ตอนนี้เสียงช้างหยุดไปชั่วขณะ ทำให้ป่าใกล้รุ่งเงียบสงัดผิดปกติ นิยมกำลังลากฟืนกรากรากเข้ามาในแสงไฟ ขณะที่อำพลถือปืนคอยระวังให้ ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็พลันเกิดขึ้น ร่างของช้างที่ใหญ่เหมือนภูเขาลูกย่อมๆสีของมันออกขาวเทา มีขนยาวรุงรัง งาสองข้างยาวโค้งเข้าหากัน โผล่พรวดออกจากป่ามืดอย่างเงียบกริบ นิยมแทบไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ เมื่อถูกมันใช้งวงกระชากร่างยกลอยขึ้นจากพื้น เวลาเดียวกับที่ไรเฟิลในมือของอำพล ก็พ่นกระสุนเข้าใส่อย่างไม่นับ วินาทีฉุกละหุกเช่นนี้ไม่ต้องมีการถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนที่กำลังนอนหลับอยู่ พอสะดุ้งตื่นด้วยเสียงปืนรัวถี่ยิบ ก็ลุกขึ้นคว้าปืนติดมือ แล้วภาพที่เห็นตรงหน้า ก็ทำเอาทุกคนหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ภาพของพญาคชสารสีขาวเทา ขนรุงรังทั่วตัว สูงใหญ่ปานภูเขาเลากา งาทั้งสองข้างยาวจนเลื้อยลากดินแต่ก็งอนโค้งเข้าหากันสวยงาม มันกำลังฟาดอะไรอย่างหนึ่งลงบนพื้น แล้วใช้เท้าอันใหญ่โตกระทืบอย่างเมามัน ทั้งที่ลูกปืนนานาชนิด พุ่งเข้าเจาะลำตัวและหัวหูของมันอย่างไม่มีพลาด แต่ก็หาทำให้มันสะดุ้งสะเทือนไม่ จนกระทั่งเหมือนมันจะหนำใจแล้วจึงผละหายเข้าป่าไปในความมืดอย่างรวดเร็วเหมือนตอนที่มันมา คือจู่ๆก็โผล่พรวดออกมาจากเงามืดอย่างเงียบเชียบ พอตอนจากไปก็เหมือนมันลอยไปในอากาศเฉยๆอีกเช่นกัน ไม่มีเสียงโครมครามของกิ่งไม้หักไม่มีเสียงกอไผ่เอ็นลู่อะไรทั้งสิ้น ภาพที่เห็นตรงหน้าเหมือนภาพยนตร์ฉายจบม้วนแล้วปิดไฟทันที พรานแพดูจะได้สติก่อนเพื่อนแกวิ่งไปดูตรงที่มันยืนกระทืบ ขณะที่คนอื่นๆเพิ่งได้สติวิ่งตามมา มันมายังไงครับ ทำไมคุณนิยมถึงออกให้มันมาเหยียบได้ พลานเฒ่าเงยหน้าขึ้นมาถามอำพล ซึ่งกำลังวิ่งตามมาอย่างตื่นตระหนก หัวหน้าคณะ ก้มลงไปมองซากยับเยินของเพื่อนรัก ที่แทบจะแยกไม่ออกว่าตรงไหนเป็นหัวลำตัวและแขนขา กลิ่นคาวเลือดและเนื้อสดๆฉุนเข้าจมูกจนแทบอาเจียน ภาพตรงหน้า สยดสยองบาดตาเกินกว่าใครจะทนไหว นิยมกำลังไปลากฟืนผมก็ยืนดูอยู่ อยู่ๆมันก็โผล่พรวดออกมาโดยไม่มีซุ้มเสียงอะไรเลย คุณนิยมไม่ทันรู้ตัวเลยหรือครับ พรานช่วยถามต่อ ไม่หรอกเขาลากฟืนอยู่ดีๆ มันโผล่พรวดออกมาคว้าตัวขึ้นไปเลย หลังจากนั้นก็จับฟาดลงมาแล้วเหยียบ น้ำเสียงของคนพูดหายไปกลายเป็นเสียงสั่งน้ำมูกแทน ผู้กองทำไมไม่ขว้างระเบิดล่ะครับ พรานแพหันไปถามผู้กองแดง ขว้างอะไรล่ะกำลังยิงกันหูดับตับไหมอย่างนั้น ระยะมันไกลไปขว้างก็ไม่ถึง ขืนเข้าใกล้กว่านี้มีหวังโดนลูกหลงตัวพรุนไปแล้ว ผู้กองหนุ่มสั่นหัวอย่างเสียดาย พรานช่วยเดินไปฉายไฟส่องดูรอยเลือดแล้วหันมาบอกว่า ผมว่ามันโดนลูกปืนไปไม่น้อย น่าจะสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ อำพลส่ายหน้าที่จะทำให้มันสาหัสได้ก็มีแต่ปืนของผมเท่านั้น นอกนั้นคงไปติดอยู่แค่ผิวหนัง ผู้กองแดงบอกอย่างมั่นใจ ลูกคาบินของผมก็แรงไม่เบา อย่างน้อยก็ทะลุผ่านเนื้อหนังได้เหมือนกัน เพียงแต่แรงปะทะมันอาจน้อยไปหน่อย เวลาเช้าใกล้เข้ามาแล้ว ทุกคนไม่เป็นอันหลับอันนอนได้แต่นั่งคุยกันอยู่ข้างกองไฟ ฝ่ายพรานแพกับพรานช่วยไม่ประมาท ยังคอยระวังเสียงแปลกปลอมที่อาจจะดังขึ้นใกล้ๆในขณะที่จอเลกับลูกหาบที่เหลืออยู่คนเดียว นั่งคุยกันเบาๆอยู่อีกทางหนึ่ง เช้าแล้วอำพลสั่งให้หุงหาอาหารกินกัน แล้วจะได้ฝังศพเพื่อนคนสุดท้าย น่าเห็นใจที่พากันมาตายอย่างคาดไม่ถึงเช่นนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีการตายแทบจะวันละคน ตอนนี้เท่ากับเหลือผู้ร่วมคณะทั้งหมดแค่6คนเท่านั้น คืออำพล พรานแพร พรานช่วย ผู้กองแดง จอเล และลูกหาบอีกคน หลังอาหารเช้าแล้วอำพลชวนทุกคนไปรวบรวมเศษซากของเพื่อนรักที่กระจัดกระจายเรี่ยราดอยู่ตามพื้น นำมารวมกอง แล้วใช้ไม้ไผ่ขุดดินอ่อนใต้ต้นก้านเหลือง กวาดเศษเนื้อและกระดูกเทลงไป หลังจากนั้นก็ช่วยกันกลบ จอเลกับไอ้นุลูกหาบคนสุดท้าย ช่วยกันเข็นหินก้อนใหญ่มาปิดทับไว้เป็นอันเสร็จพิธี ก่อนออกเดินทาง อำพลหยิบปืนลูกซองแฝดพร้อมซองกระสุนหลายสิบนัดส่งให้พรานแพร ปืนของนิยมยังดีอยู่พรานแพรจะเอาไปถือก็ได้ มีอะไรจะได้ช่วยกันทัน ว่าแล้วก็ส่งปืนให้พรานเท่า พรานแพรรับเอาปืนลูกซองแฝดไปลองประทับ เพราะไม่เคยใช้มาก่อน ไกมันมีสองจังหวะ อำพลบอกวิธีใช้ เหนี่ยวจังหวะแรกคือลำกล้องซ้าย ถ้าเหนี่ยวลึกเข้ามาอีกคือลำกล้องขวา นอกนั้นก็เหมือนลูกซองเดี่ยวทุกอย่าง พรานแพรทดลองหักลำกล้อง เทลูกกระสุนขนาด SG ออกมา แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ เสร็จแล้วก็หันมาบอกกับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเถอะครับ วันนี้คงไปถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงฤาษี แล้วคนทั้งหกก็ออกเดินทาง มีผู้กองแดงถือปืนคาบินปิดท้าย ออกจากที่พักไม่ทันไร ก็เห็นร่องรอยที่ช้างหลายโขลงมารวมตัวกันไว้ มันหักกิ่งไม้ ดึงต้นไม้ขนาดค่อนข้างใหญ่ล้มไว้เป็นแถบ กองขี้เรี่ยราดเต็มไปทั้งพื้นดินปนหิน ป่าทั้งแถบแหลกยับไปด้วยฝีมือของช้าง กลิ่นขี้เยี่ยวของมันฟุ้งตลบจนแสบจมูก อำพลเดินหลบขี้ช้างและบ่นออกมาดังๆ เพราะอะไรมันถึงมารวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้ ดูสิ ขี้เต็มไปหมดจนไม่มีที่ว่าง พลานช่วยเดินออกหน้าหันมาบอกว่า ถ้าให้เดาผมว่าช้างพวกนี้ คงเป็นสมุนของไอ้ตัวใหญ่ขนยาวแน่ๆมันคงมาชุมนุมกันเพื่อวางแผนเล่นงานเรา พอช้างธรรมดาทำอะไรเราไม่ได้ไอ้ตัวใหญ่จึงลงมือ ผู้กองแดงที่เดินอยู่ข้างหลังตะโกนออกมาดังๆ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เพียงแต่สงสัยว่าแล้วตอนนี้มันพากันไปไหนหมด ป่าถึงเงียบกริบอย่างนี้ นั่นแหละที่ทำให้ผมไม่ชอบเลย พรานแพรแสดงความเห็น พวกเราต้องเตรียมปืนไว้ให้พร้อมเพราะไอ้พวกนี้อาจจะโผล่ออกมาตรงไหนก็ได้ คนที่ต้องพร้อมที่สุดก็ผู้กองนั่นแหละ อำพลบอก ถ้าเห็นผมเตรียมขว้างแล้วก็หยุดยิงด้วยแล้วกัน เดินกันมาไกลแล้วแต่ร่องรอยของช้างป่ายังไม่หมดบอกให้รู้ว่าพวกมันมารวมตัวกันมากเพียงไร จากร่องหุบเขาที่มีลำธารน้ำใสไหลผ่าน เลยขึ้นมายังป่าโปร่งที่พื้นค่อนข้างแห้งแต่ก็รกไปด้วยหวายและกอไผ่หนาม ไผ่ทุกกอมีรอยช้างดึงลงมากินยอดอ่อน กล้วยป่าที่มีอยู่ตามที่ลุ่มแหลกลานจนแทบไม่เหลือซาก ครั้งหนึ่ง พลานช่วยชี้ให้ดูขี้ของมันและบอกว่า มีลูกช้างด้วยครับ แสดงว่ามันยกกันมาทั้งครอบครัว พลานแพรได้ยินแล้วอดหัวเราะไม่ได้ ใช่สิ เอ็งจะให้ช้างป่ามันเฝ้าบ้านเลี้ยงลูกอ่อนเหมือนคนได้ยังไง ร่องรอยของโขลงช้างค่อยๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ทางป่ากลับมาเป็นทางด่านเก่าอีกครั้ง พรานแพรพยายามทบทวนความจำ ร้องบอกให้พรานช่วยหยุดดูลู่ทาง 2-3 ครั้ง แล้วก็บอกให้นำหน้าต่อไป จนกระทั่งบ่ายคล้อย ก็มาถึงป่าดิบอีกช่วงหนึ่ง ตรงนี้มีแต่ต้นตะเคียนขึ้นเป็นดงใหญ่มืดครึ้ม มีลำธารสายหนึ่งไหลมาจากทางทิศเหนือ สองฝั่งเต็มไปด้วยบอนป่าใหญ่เหมือนร่ม มีต้นกุ่มและกล้วยป่าแทรกอยู่เป็นระยะ อำพลเห็นว่าบ่ายมากแล้ว จึงบอกให้พรานนำหยุดพักกินข้าวเที่ยง ทุกคนเดินหาก้อนหินนั่งพักกินข้าวห่อกันริมน้ำเสียงน้ำไหลและนกป่าร้องบนยอดไม้ที่สอดประสานกันบดบังแสงแดดจนร่มคลึ้ม ทำให้สดชื่น หายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปไม่น้อย ทุกคนกำลังอยู่ในอารมณ์ผ่อนคลาย เมื่อข้าวตกถึงท้องจนหายหิวแล้วก็เกิดความง่วง อยากจะพักนอนไปตามๆกัน จอเลกับลูกหาบกระเรียงเอนหลังลงกับก้อนหินใหญ่กลางน้ำก้อนหนึ่งใกล้ๆกัน แล้วก็หลับตาเงียบไป ไม่ช้าเสียงกรนก็ติดตามมา ขณะที่อำพลกำลังคิดจะบอกทุกคนให้ออกเดินทางต่อ ทันใดนั้นสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เสียงป่าฝั่งตรงข้ามแตกดังซ่า แล้วสิ่งหนึ่งสีดำสนิทใหญ่มหึมาก็โผล่พรวดออกมา เพียงพริบตา ร่างของลูกหาบกระเรียงที่นอนอยู่ใกล้ๆจอเล ก็ถูกกระชากกลับเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วจนดูไม่ทัน เฮ้ย อำพลร้องลั่นด้วยความตกใจ ขณะที่จอเลตาเหลือกหน้าซีดเผือดกระโดดลงน้ำตะกายขึ้นฝั่งมาอย่างลืมตาย คนอื่นๆก็มีอาการเดียวกัน มีแต่ผู้กองแดงเท่านั้นที่กำลังเอนหลังจึงไม่ทันเห็น มันเอาลูกหาบไปกินแล้ว พรานช่วยได้แต่ยกปืนแต่ไม่รู้จะยิงอะไร อะไร ตัวอะไรเอาไปกินเสือหรือ ผู้กองแดงทะลึ่งตัวขึ้นมาพร้อมกับถือระเบิดในมือเตรียมขว้าง ไม่ใช่เสืองูครับใหญ่ยังกับพญานาค พรานแพรยังเสียงสั่น หา จริงหรือคุณอำพล หัวหน้าคณะยังไม่หายอกสั่นขวัญแขวนกับภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้า ใช่แล้วผู้กองงูจริงๆงูอะไรไม่รู้ตัวดำเมี่ยมโผล่มาฉกเอาไอ้นุไปเฉยเลย มันเร็วจนดูแทบไม่ทัน ตลอดเวลาจอเลยังยืนตัวสั่นไม่หายตกใจ มันคงคิดไม่ออกว่าเพราะอะไรงูใหญ่นั่นถึงเลือกฉกไอ้นุไม่เป็นตัวเอง พลานแพหันมาเห็นเข้าก็พยักหน้าให้มัน ว่าไงไอ้จอเล เอ็งมีของดีอะไรวะถึงได้ดวงดีขนาดนี้ จอเลยังพูดไม่ออก ได้แต่ส่ายหัวดิก พลานช่วยชวนผู้กองแดงโดดข้ามก้อนหินขึ้นไปยังฝั่งตรงข้าม เพื่อจะดูร่องรอยของงูยักษ์สัตว์ประหลาดอีกตัวในป่านี้ อำพลเห็นเข้าก็ร้องเตือนด้วยความเป็นห่วง อย่าไปไกลนักระวังมันไวมาก ทั้งสองหายไปในป่ารก ชั่วครู่พรานช่วยก็โผล่ออกมาเป็นคนแรก ขณะที่ผู้กองแดงซึ่งกำระเบิดไว้ในมือตลอดเวลา ค่อยๆแหวกป่ารกที่เต็มไปด้วยหนามหวายตามมา พรานช่วยโดดข้ามก้อนหินกลางน้ำมาได้แล้วส่วนผู้กองแดงยังมองหาก้อนหินเหมาะๆไม่ได้ ทันใดนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกต่อหน้าต่อตาทั้งอำพลพรานแพและจอเล ส่วนพรานช่วยกำลังหันหลังให้จึงไม่ทันเห็น งูยักษ์สีดำมาเมื่อมไม่มีใครบอกได้ว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า โผล่ออกมาจากป่าทึบด้านหลังอย่างรวดเร็วและเงียบกริบ พริบตาเดียว ร่างของผู้กองแดงก็ติดอยู่ในปากของมันแล้ว มันยกหัวขึ้นสูงเตรียมหดกลับ ร่างของอดีตนายตำรวจตระเวนชายแดนดิ้นกระเดวอยู่ในปากของสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์อย่างน่าสงสาร อำพลและพรานแพรได้สติก่อนเพื่อน เสียงปืนไรเฟิลและลูกซองแฝดแผดสนั่นขึ้นติดๆกัน ก่อนที่พรานช่วยจะได้สติ นายร้อยตำรวจเอกผู้น่าสงสารคงจะเจ็บปวดจนร้องไม่ออก เลือดแดงฉานทะลักออกมาจากคมเขี้ยวที่คาบอยู่กลางตัวอย่างน่ากลัว ผู้กองหนุ่มใจเด็ดยังไม่หมดสติ แล้วภาพที่ทุกคนจะไม่มีวันลืมไปจนตาย คือภาพของนายตำรวจเดนตายใช้ปากดึงสลักระเบิด แล้วกำไว้กับตัว พริบตาต่อมา เสียงกัมปนาทของระเบิดมือแบบ M.26 ก็ดังตูมขึ้นสนั่นลั่นป่า ร่างของผู้กองหนุ่มพร้อมกับส่วนหัวของงูยักษ์ฉีกขาดแหลกกระจายไปพร้อมๆกัน ส่งกลิ่นคาวคลุ้งปะปนกับกลิ่นดินปืนและควันระเบิด